เชอ
สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับว่าไงพร้อมกัน
มากันจะเช้าจังเลย
ชิดๆกันหน่อย
ครับผม มา
อ่ะออฟกันครับพูดถึงวันนี้หน่อยกิจกรรมมาทำอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ครับวันนี้เราสองคนนะครับก็มาที่งานเออแฟนต้าเฟสนะครับก็เป็นเอองาน
อ่ะ
festival นะครับอย่างเต็มรูปแบบนะครับของแฟนต้านะครับก็วันนี้เราสองคนก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานด้วยเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะมีกิจกรรมบนเวทีนะครับได้เล่นเกมอะไรเงี้ยกับแฟนๆด้วย
ครับ ใช่ เดี๋ยวเสร็จตรงนี้เราไปขึ้นเวทีเลย
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นจะเป็นคอนเสิร์ตแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่คอนเสิร์ตครับ
ใช่
มีเอ่ออาหารด้วย มีเกมด้วย มีแฟชั่นด้วย ก็มีหลายๆอย่างเลย คือแฟนต้าวันนี้เขาแบบยกกำลังมาให้ทุกคนเลย ไม่ได้มีแค่วันนี้นะครับ มีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
อย่างออฟกันเราปักหลักที่กิจกรรมไหนเป็นพิเศษไหมคะ
กิจกรรมเหรอครับ เดี๋ยววันนี้เราขึ้นเวทีก่อนปุ๊บไปเล่นเกมปั๊บปั๊บปั๊บพูดได้อีกแล้วปะเนี่ย
พูดได้
พูดได้เนอะเดี๋ยวหลุดอีกแล้วอ่ะ เออ ก็เดี๋ยวนั่นแหละครับ ไปเล่นกิจกรรมแล้วเดี๋ยวลงไปที่บูธครับ
ในการมาเจอ baby ของเรา
ใช่
ใช่ครับ
ถูกต้อง
อ่ะออฟกันล่ะคะวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้นะครับก็นะคนเยอะมากครับตื่นแต่เช้าเลยก็เห็นว่าวันนี้ตั้งแต่วันนี้อยากรอดูคอนเสิร์ตด้วยเพราะว่าตอนแต่งหน้าอยู่เนี่ยเราก็ได้ยินแบบว่าหลายๆวงเขาซ้อมกันก็อยากรอดูด้วยตอนเย็นนี้
เขาประกาศ line up แล้วใช่ปะ
ใช
โอ่เค โอเคโหน้องๆซ้อมกันดีมากๆเลยครับ
เออ
โอ้ยมีหลายวงเลยอยากดูหลายวงเลย
มีแต่ทอยครับ ที่ผมรู้นะ มีแต่ทอย มีวิสใช่ไหมมีเพอร์เซส
มีบาส
มีบัส หมดยังหมดยัง
ครบแล้ว
สี่วง มีอะไรอีกครับ เดอะทอยพูดแล้วพูดแล้วสี่สี่โอเค
ไม่ได้ไปแล้ว
ถือว่าครบครับ วันนี้ไม่หลุดแล้วครับ
มารอดูใครเป็นพิเศษอะไรยังไงไหมคะ
ดูใครเป็นพิเศษเหรอครับ เอ่อให้กำลังใจน้องๆบัสแล้วกันครับ เพราะเดี๋ยวอีกไม่นานเขาจะต้องเจอเตครับ ก็ให้น้องๆเตรียมตัวไว้ให้ดีแล้วกันครับ เตรียมตัวรับมือให้ดีครับ
ออฟกันล่ะคะมาดูใครไหมวันนี้
ครับ ชอบหลายวงเลยครับ
ทุกคนเลยเหรอ
ทุกวงเลยก็มาให้กำลังใจทุกวงไงถ้า
ให้กำลังใจทุกคน
ถ้ามีโอกาสได้อยู่ถึงเย็นอะไรเงี้ยก็อยากดูทุกวงเลย
ครับผม คิดว่าน่าจะอยู่นะ รอดู รอดู
โอเคงั้นฝากชวนแฟนๆมาเที่ยวหน่อยเพราะว่ามีวันนี้และพรุ่งนี้ด้วยเนาะ
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ แฟนต้า เฟส นะครับ ที่ทุกคนจะมาแล้วก็มาร่วมสนุกกันได้หลากหลายกิจกรรมมากๆเลยนะครับ ก็มีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีอีกศิลปินอีกสี่วงใช่ไหมครับ สี่หรือห้าพรุ่งนี้ รู้ไหมครับ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยครับ ก็มาได้แล้วก็ฝาก แฮชแท็ก แฟนต้า เฟส ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
การคะจากนี้ไป มีอะไรบ้างที่พูดได้
<laughs>
จากอะไรนะ
จากวันนี้มาถึงปลายปีค่ะมีอะไรบ้างที่พูดได้อ่างานเรางานเรา
ก็เดี๋ยวม
พูดแล้วแต่ผมหีลุด
ก็เดี๋ยวมีงานใกล้ๆนี้ใช่ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีอะไรบ้างเนาะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าผมว่าปีนี้จัดเต็มแน่นอนครับแล้วก็มีเยอะแยะไปหมดเลยครับ
ใช่ยาวถึงปีหน้าเลย
อ๋อ
ครับผม
แล้วมีแบบว่าซีรีส์คู่อะไรพวกนี้ไหมคะ
อันนี้ไม่แน่ใจ
อ่ะอันนี้ต้องต้องรอดูต้องรอดูครับสิ้นเดือนนี้ได้ได้รู้กันว่ามีหรือไม่มีครับ
ใช่ ใช่มารอลุ้นพร้อมกันว่ามีหรือไม่มี
ใช่
วันที่เท่าไหร่นะคะ
คุณได้ไปต่อหรือไม่
วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่เท่าไหร่
วันที่เท่าไหร่นะข่าวดีอ่ะ
วันที่ผมได้พูดไปแล้วครับก็อย่าไปรอดูเอาละกันเพราะว่าหลังจากนั้นผมก็อ๋อ
อ่า
ไม่เห็นว่าเราหลุดอะไรไปหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้มีสายตรงมาเลยเหรอคะ
ตรงมาเลยครับตรงมาทันที
อ่า
ตรงมาทันทีครับ
ความรู้สึกที่เห็นเบอร์โทรเข้าอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง
เอาแล้วกูเออเอาแล้วกู
เอา คือเรารู้เลยเหรอว่าเรามีความผิดอยู่ เรารู้เลยเหรอ
ก็เขารู้ครับเขาเห็นจากในโซเชียลต่างๆครับว่าเอ้ยเราไปพูดอะไรอย่างนั้นครับ จริงๆเราต้องโดนทำโทษด้วยครับแต่เขาบอกว่า พี่ไม่ทำอัพหรอก
อ่า
อืมพี่ไม่ทำอัพหรอก
เป็นทันบนไว้ก่อน
ใช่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 ครับแต่ว่าไม่เป็นไรมันมันหลุดหลุดออกไปแล้วครับเราก็ไปแก้อะไรไม่ได้เนาะก็เลยบอกว่าเออพี่ทาครับผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
แต่แต่ตอนนั้นที่เราแบบว่าเราโทรไปแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วเราคิดว่าเราย้อนกลับทัน
ไม่ทันแล้วครับเพราะว่าผมบอกว่าคลิปอะอย่าลงอย่าลงอ๋อมันไลฟ์อยู่
ใช่ วันนี้ก็ไลฟ์นะคะ
ใช่ ตอนนี้ก็ไลฟ์อยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับผมจะทำให้ดีที่สุดสำหรับวันนี้เลยครับอย่าลืมมาเที่ยวแฟนตาเฟสนะครับแล้วก็เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เจอกันครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวคอยดูครับ
แล้วน้องการมีกลัวหลุดอะไรบ้างไหมเราเห็นความดังของเขาเก่ง
กันไม่กันไม่ค่อยพูดไงครับ มันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยหลุด
ใช่ครับ
แต่แต่ moment นั้นมีวูบไหมว่าเฮ้ย
ก็หันไปมองเฉยๆว่าอุ๊ยอะไรเงี้ย
ได้แล้วเหรอ
ไม่แต่
แต่ก็ยังไม่แน่ไม่รู้ว่ากันได้ไปหรือเปล่าเลยวันที่ยี่สิบหก
ไม่แต่ว่าอยากรู้ว่า เขายังไม่พูดกันออกไปเหรอครับยังไม่มีใครรู้กันเหรอ
เออ
อย่าง
ยัง
อ๋อ
แล้วตอนนี้รู้รู้หรือยังครับ รู้กันหรือยังครับ ยังไม่มีใครรู้หรอ
ยังยังไม่รู้อะไรเลยยังไม่รู้อะไรเลย
ยังยัง
ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้เหรอครับ
ทุกคน acting เนี่ย
มันยังไม่มีภาพโปรโมทเลย
ไม่รู้ป่ะ ไม่รู้จริงๆเหรอ
ใช่
เอางี้ก็มารอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ก็ทำตัวให้ว่างแล้วกันมาที่ผมพูดไปอะทำตัวให้ว่างๆแล้วกันคุณพี่
แล้วเมื่อกี้กันย้ำไปอีกหนึ่งว่า
นะครับ ว่า
เบา
แต่เขาคาดหวังไว้นะว่าวันที่พูดถึงเนี่ยจะต้องเจอเราสองคน
เออ
อันเนี้ยแหละ
อันเนี้ยแหละ
วันเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจริง แต่ก็ต้องมารอลุ้นว่าวันนั้นจะมีใครไปบ้าง
ใช่แล้วเราไปในฐานะงานอะไรด้วย
อ่า
อุ้ย
อุ้ยแสดงว่า
หลุดออกอีกแล้วไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
แสดงว่าปีหน้าคือมีโปรเจกต์ใหญ่เซอร์ไพรส์แน่นอน
อุ้ยไม่ไม่รู้ไง เพราะยังไม่รู้ว่าตัวเองได้ไปหรือเปล่า
อ
อ๋อ
ื มอันนี้ acting
ยังไม่ได้บอก
ประสบการณ์สิบปีบวก
เฮ้ยขออัปเดตนี้หน่อย Break Up Service ได้ไหมครับ
อ่าได้เลย ค่ะ
Break Up Service ตอนนี้ถ่ายไปถึงคิวที่ ยี่สิบห้า แล้วครับก็ใกล้จะจบแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบรอดูได้เลยปีหน้าเพราะว่า โหแต่ละซีนที่เล่นไปมันแบบดีมากๆมันแบบเบียวมากๆแล้วก็น่าจะมีความ comedy สูงมากๆครับในในในเรื่องนี้ครับ แล้วก็แต่ละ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 ตอนเนี่ยมันก็จบในตอนด้วย อยากให้ทุกคนได้ดู
วันวันนี้วันนี้อยากจะ spoil อะไรเรื่องนี้บ้างคะ
เอาอีกแล้วโอ
เอาที่พูดได้
ก็ สนุกมากๆครับ ผมว่ามันจะเป็นแบบซีรีส์ที่ทุกคนน่าจะดูแล้ว ผ่อนคลายชีวิตได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ทองขึ้นมันเครียดเนาะอืม
ทางน้องกันเองช่วงนี้ก็มีถ่ายอยู่
อะไรนะครับ
ช่วงนี้ก็มีถ่ายซีรีส์
ใช่ครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเดือนนี้มีถ่ายน้อยมากอะไรเงี้ยเพราะว่าคิวแต่ละคนแล้วก็เหมือนปอนเนี่ยเพิ่งได้เอ่อถ่ายซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ได้รับเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยก็เลยต้องแบบว่าซีนต่างๆก็อาจจะแบบมียกบ้างเพราะว่าแต่ละซีนก็จะแบบโหดๆหน่อย
เราถ่ายกันหนักขนาดไหนถึงขั้นเขาแบบเลือดตกยางออกเนี่ย
คือวันคือวันนั้นเป็นวันที่กันนะได้กลับก่อน กันถ่ายตอนเช้าแล้วปอนก็มีถ่ายต่ออะไรเงี้ยแล้วปอนก็เป็น ซีนนั้นน่าจะเป็นซีนที่วิ่งมันต้องวิ่งแบบตามซอยอะไรเงี้ยเขาก็วิ่ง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 แล้วไปแล้วเหมือนแบบเหมือนจะล้มแล้วก็เลยมือก็เลยพลาดไปโดนตะตะปูอะไรเงี้ยแล้วก็เลยพลุบอย่างเงี้ยเย็บเลยใช่แบบเยอะมากแล้วเหมือนพี่ที่ตึกก็โทรมาถามว่าปอนเป็นอะไรรู้ไหมเลือดออกตอนนั้นกันนอนอยู่บ้านแล้วกันบอกไม่รู้เลยเลยก็เลยโทรไปถามดิวว่าเออเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยดิวก็เลยเล่าให้ฟัง
แต่ต้องเรียกว่าเรื่องนี้ก็คือมีทั้งแบบความเครียดด้วยอะไรด้วย
ใช่ครับก็ก็เครียดหน่อยครับก็มันเป็นแบบว่าวันแก้ตายเนาะ Leap Day ทุกคนก็คือต้องหนีตายต้องใช้แบบต้องช่วยเอาแบบให้ทุกคนรอดด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็จะมีเครียดๆหน่อยแต่ก็สนุกดีครับ
แต่หลายคนรอดู character ใหม่ของน้องกันเหมือนกันนะเรื่องนี้เพราะ character มันแบบว่าท้าทายมาก
ใช่ก็รอดูเลยครับว่าโอโซนจะเป็นไงบ้างกันก็รอลุ้นเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้
ชื่อโอโซนเหรอ
ใช่ชื่อโอโซนตอนนี้ถ่ายไปได้ประมาณแบบสิบกว่าคิวเองอะไรเงี้ยครับ
โอ้ แต่ไปถามไปถามดิวมาแล้วครับ ถามว่าเนาะเขาเล่นดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับดิวบอกว่า เหมือนมากเลยพี่ ใช่
เขาไม่ได้เล่นกับเราต้องไปเช็คงานเหมือนกันนะ
ก็ผมก็ต้องถามว่า เอ้ยเป็นไงแบบเวลาอยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากรู้ว่าเออสนุกไหมเป็นยังไงเครียดไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นกองพี่กูด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยากรู้ว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างบรรยากาศในกองเขาบอกดีมากเลยครับ
ทำไมเราไปถามคนรอบข้างไม่ถามกัน
ถามเขาเขาก็ต้องบอกว่าดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากถามคนอื่นว่าเออเหมือนดิวเล่นกับกันครั้งที่เท่าไหร่อ่ะเนี่ย
สองแต่ก็ยังไม่ค่อยได้เจอกันหมายถึงว่าเล่นแต่มันก็เหมือนแบบเป็นซีนที่ไม่ค่อยได้แบบว่าเจอกันมากอย่างเอ่อ
เออ
Home School อะไรเงี้ยกันก็จะเจอแต่น้องน้องๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เจอดิวอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็มีเจอบ้างแต่ไม่ได้เจอขนาดนั้น
อืม ครับผม
แล้วของน้องกันก็น่าจะอีกสักพักหนึ่ง
ใช่น่าจะโอ้โหปีหน้าครับปิดกล้อง
โอ้พี่ก้องปีหน้าเลยเหรอ
ใช่
อ่าอันนั้นฝากค่ะฝาก
ครับ
เราสองคน
ก็ ฝากงานของเราสองคนด้วยนะครับว่าเออครึ่งปีหลังเนี่ยตอนนี้จนถึงปีหน้าเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ฝากงานแฟนตาเฟสด้วยนะครับพรุ่งนี้เหลืออีกหนึ่งวันนะครับใครที่ได้ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ก็ฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้มาสนุกกันที่แฟนตาเฟสนะครับ
ครับ เย่ขอบคุณครับ
ปีใหม่มีแพลนไปไหน
อะไรนะ ปีใหม่
ปีใหม่ plan ไปไหนครับตอนนี้ทำคิวให้ว่างรับงานครับเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าถ้ามีงานก็ก็เป็นเรื่องที่ดีครับเราก็ไม่อยากไปเที่ยวไหนเพราะว่าต้องไปเที่ยวใช้เงินครับเก็บเงินดีกว่า
ครับ ตอนนี้ตอนใช่ตอนนี้ยังไม่มี plan ว่าจะไปเที่ยวไหน
ตอนนี้ผมถ่ายละครหนักด้วยก็เลยยังไม่ได้คิดเลยอ่ะ อืม
เวลา
คุณพี่อยากพาไปเที่ยวไหน อยากพาไปเที่ยวไหน อากาศตอนนี้เย็นๆอยากไปเชียงใหม่ เออเพราะว่าเชียงใหม่เชียงใหม่อากาศเท่าไหร่นะเมื่อเช้า
ยี่สิบเอ็ดว่าเมื่อคืนอะไรเงี้ย
เออเขาบอกว่าอากาศดีเชียงใหม่อากาศดีไปถามใครมาเหรอ
ดูใน story เพื่อน
อ๋อโอเคโอเคครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
นี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอาการทำนะวิดีโอนะ วิดีโอวิดีโอ
ขอบคุณครับทุกคน